สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เลี้ยงบอนสีชายชลยังไง ให้กัดแดงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แดง ครึ่งใบเลยนะครับ นี่มีสูตรอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เอาละครับเรามาว่ากันด้วยเรื่องชายชลนะครับว่า เลี้ยงยังไงให้กัดสีแดงแบบนี้นะครับ ก็สูตรดินนะครับที่ผมใช้ก็มีดินใบก้ามปูแล้วก็นี่ครับ ใบมะขามนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับผมว่า ผมไม่ได้ใช้มะนาวนะ ผมว่ามันแล้วแต่เนี่ยครับ แล้วแต่ต้นของเขานะครับ อย่างต้นนี้นะครับ นี่ก็แดงหลอดใหม่มาก็แดงนะครับ มันแล้วแต่สายพันธุ์ของเขานะครับมันไม่เกี่ยวกับ มันก็มีส่วนอยู่นะครับที่ว่าดินต้องเป็นกรดนะครับ ก็มีใบมะขามหน่อยนะครับแต่ถ้า ซื้อมาตอนป้ายแดงแล้วนะครับน้องเขาก็จะกัดสีแดงเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆดูสิครับ ถ้าน้องเขามีป้ายแดงนะครับถ้าเขามีเชื้อนะครับป้ายแดงนะครับเนี่ยครับ เขาก็จะป้ายแดงให้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วป้ายสวยแล้วนะครับแล้วก็ มันก็มีบ้างนะครับที่จะมีใบสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ครับ หลอดใหม่มา สีเขียวนะครับ <laughs> ก็ บะนะครับทุกใบนะครับก็ป้ายแดงนะครับก็มี ใบที่ไม่ป้ายด้วยนะครับนี่ครับเขาก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เนี่ยครับทุกคนดูครับ ถ้าเขาป้ายแดงนะครับเขาก็จะป้ายแต่เล็กนะครับป้ายแดงมาเลยนะครับแล้วก็ ใบต่อไปก็มันก็จะเริ่มกัดสีแดงเองนะครับ แต่ถ้าน้องไม่ป้ายนะครับ น้องไม่ป้าย นี่เลยครับเห็นไหมครับ ดินสูตรเดียวกันครับ ใบมะขามใบก้ามปู เหมือนกันครับไม่มีวี่แววที่จะป้ายเลยนะครับ ถ้าผ่าจากชิ้นแล้วเขาไม่ป้ายนะครับก็อาจจะมีโอกาสป้ายนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องไปเร่งเขานะครับไม่ต้องไปฉีดบีบมะนาว ใบน้ำมะขามอะไรไม่ต้องนะครับคือมันไม่เกี่ยวนะครับผมว่านะครับ ก็ถ้าดินเป็นกรดก็ใส่ใบมะขามไปนะครับถ้าเขาจะป้ายเขาก็ป้ายเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคนครับอันนี้ก็ชายชลนะครับ นี่ ไม่ป้ายนะครับไม่ป้ายเลยดินก็สูตรเดียวกันนะครับ ใบมะขามใบก้ามปู ถ้าเขาไม่ป้ายนะครับ ก็ น้องก็จะไม่ป้ายนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ถ้าเลือกซื้อนะครับ ให้เลือกซื้อต้น ที่มีป้ายแดงนะครับ อย่างแบบเนี้ยครับ นะครับ ป้ายนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาโตมาเขาก็ป้ายเองนะครับ เห็นไหมครับ โตมาเขาก็จะป้ายเองนะครับ ไม่มีสูตรอะไรนะครับเนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเป็นคำตอบของผมนะครับ ว่าเลี้ยงชายชลยังไง ให้ป้ายแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นนี้น้องเข้ามา เขาใบแรกเขามาแดงเลยเอ้ยใบแรกเข้ามานี่ครับ ใบแรกจะทิ้งแล้ว มาแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็แดงมาเลยนะครับ แดงมาครึ่งใบครึ่งใบ มีใบไม่แดงด้วยนะครับ นี่แหละครับ บอนสีชายชล เอาละครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พามาคุยเรื่องบอนสีชายชลนะครับ ไม่ต้อง มีสูตรอะไรมากนะครับ ไม่ต้องบีบมะนาว ไม่ต้องน้ำมะขามเปียกนะครับ ไม่ต้องนะครับ ถ้าน้องเขาป้ายแดง เขาก็จะป้ายเลยนะครับ เลี้ยงไปก็ป้ายเลย แต่ไอ้เขียวๆเลี้ยงไปโอกาสป้ายก็มีอยู่นะครับ แต่ก็ใช้เวลาหน่อย แล้วแต่น้องเขานะครับ ถ้ามีเชื้อแดงป้ายแน่นอนครับทุกคนครับ วันนี้ เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อน สวัสดีครับ